แล้ว TVA ก็อยากจะให้เวดทำอะไรบางอย่างครับ น่าสนใจนะครับว่าหนังจะเล่ายังไง ให้คนที่ไม่ได้ตามซีรีส์โลกิเนี่ยรู้เรื่องในขณะเดียวกันเนี่ย สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Trailer Reaction นะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากครับ วันนี้มาพร้อมกับตัวอย่างหนังที่หลายคนรอคอย Deadpool ภาคที่ 3 นั่นเองครับ Deadpool 3 ปล่อยชื่อมาเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมๆกับตอนที่มีการแข่งขันซูเปอร์โบว์นะครับ โดยใช้ชื่อภาคว่า Deadpool and Wolverine ครับ หนังยังคงกำกับโดยชอนเลวีนะครับ คนทำหนังสายตลกที่ผ่านมาทั้ง Night at the Museum แล้วก็ Pink Panther ครับ ที่ได้มากำกับเนี่ยไม่มีอะไรมากครับ เพราะว่าหลังๆชอนเลวีกลายเป็นซี้ของแรนเรโนไปแล้วครับ และพวกเขาก็ทำหนังมาด้วยกัน 3 เรื่องแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Free Guy The Adam Project แล้วก็ Deadpool and Wolverine ครับ แต่เครดิตที่ทำให้ชื่อของชอนเลวีดูน่าสนใจมากๆ ก็เพราะว่าชอนเลวีคนนี้คือหนึ่งในผู้สร้างซีรีส์แห่งยุคอย่าง Stranger Things ครับ แล้วก็มีส่วนในการกำกับหลายต่อหลายตอนดังนั้นแกน่าจะมีไอเดียดีๆ เอามาปล่อยของที่ Deadpool ครับ Deadpool and Wolverine จะเป็นหนัง MCU เรื่องแรกนะครับที่มี X-Men มามีบทบาทอย่างเป็นจริงเป็นจังครับ หลังจากปรากฏตัวเป็นแขกรับเชิญบ้างเป็นลูกเล่นบ้างนะครับ โดยดิสนีย์ซื้อกิจการของ 20th Century Fox มาตั้งแต่ปี 2019 ครับ ซึ่งตอนโน้นเนี่ยเควินเฟกีบอกว่าคงจะไม่ได้ใส่ตัวละคร X-Men ลงไปใน Marvel Cinematic Universe ทันทีครับ ตอนนั้นเนี่ยตอนไฟกีพูดเรื่องนี้ใหม่ๆนะครับผมว่าหลายคนคิด ผมเองก็คิดครับว่าเควินเฟกีคงพูดไปงั้นๆเลยครับ แต่สุดท้ายก็ทำจริงครับ แล้วก็ต้องใช้เวลาประมาณ 5 ปีครับ ก่อนที่ X-Men หรือว่า Mutant จะมาปรากฏตัวใน Marvel Cinematic Universe ครับ และวันนี้นะครับคือตัวอย่างแรกที่ถูกปล่อยออกมาของ Deadpool and Wolverine เขาปล่อยอะไรออกมาให้เราได้เห็นบ้าง และมันดูรู้เรื่องไหมทิศทางของเรื่องจะเป็นอย่างไร ผมว่าตัวอย่างนี้น่าจะมีคำตอบ ดังนั้นเราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันก่อนที่จะกลับมาคุยถึงมันกันครับ Day to you อ๋อตัวละครเก่าๆเพียบ <laughs> มียายด้วย
It's been a challenging few years, for sure, but I'm happy.
ทำไมมันมีผมอะ
That is because of each and every one of you. I'm the luckiest man alive.
I'm the luckiest man alive
Make a wish, buddy.
ไม่มีทางจบดีครับนั่นไง
Wade Wilson? Who's asking?
น่า TVA
Whoa, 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 whoa. Is that supposed to be scary? Pegging isn't new for me, friendo, but it is for Disney.
<laughs> มาใส่วิก TVA จับ ก็โลกิอะไรอย่างงี้
Mr. Wilson, you appear to have soiled yourself while unconscious.
I wasn't unconscious. Who are you?
Who are you?
Why am I here?
Walk with me.
Walk with me ตามผมมา
Wait. You are special.
หัวมันน่าเกลียดมากเลยนะฮะ
This is your chance to be a hero among heroes.
อืมโอ้
I smell what you're stepping in, Sensei.
<laughs>
Your little cinematic universe is about to change forever.
มันพูดคำว่า Cinematic Universe ขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอครับ นั่นไง Wolverine
I'm the Messiah. I am Marvel Jesus.
Marvel Jesus นี่ฉากที่มีโลโก้ 20th Century Fox ร่วงอยู่นั่น
God, please! Oh my fuck!
กระดูกหัก ตัวอะไรวะเนี่ย
God, I love this part. Wait!
God, I love this part. คือมันเห็นไปแล้วนะครับ ไม่ต้องตื่นเต้นแล้ว Wolverine เนี่ย
Don't just stand there, you ape. Give me a hand up. Nope, I'm actually okay. Thank you very much.
Deadpool and Wolverine 24 กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ นี่เลยครับตัวอย่าง Deadpool and Wolverine นะครับในนั้นมีอะไรน่าสนใจบ้างเราไปดูกันครับตัวอย่างหนังเปิดมาพร้อมกับการจัดงานวันเกิดนะครับที่เราเห็นตัวละครเก่าๆมากมายครับสังเกตว่ามีตัวละครที่เหมือนจะตายไปแล้วด้วยนะครับทั้งตัวละคร Shadow Star ไอ้ที่ใส่เสื้อสีขาวคนเอเชียนั่นแหละครับแล้วก็ไอ้ปีเตอร์ซึ่งไอ้ตัวที่ตายไปแล้วมันกลับมาได้เนี่ยเหตุผลมันไม่ยากครับเพราะว่าตอนจบของ Deadpool ภาคที่2เนี่ยเวดวิลสันมันใช้อุปกรณ์ย้อนเวลากลับไปช่วยหลายๆคนรวมถึงเปลี่ยนเหตุการณ์ต่างๆในอดีตครับอย่างเช่นการฆ่าตัวละคร Deadpool ในหนัง Wolverine Origin หรือว่าฆ่าแรนเรโนไม่ให้ไปรับบทของ Green Lantern นะครับเหตุการณ์อันนี้เนี่ยงานวันเกิดที่เห็นอยู่เนี่ยน่าจะเป็นเหตุการณ์ต้นเรื่องของ Deadpool and Wolverine ครับ แล้วจู่ๆก็มีคนมาเคาะประตูครับ เป็นเจ้าหน้าที่ TVA หรือว่า Time Variance Authority นะครับที่เคยปรากฏตัวในซีรีส์โลกิครับ เจ้าหน้าที่ TVA เนี่ยทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยของเส้นเวลา แล้วก็จักรวาลคู่ขนานต่างๆครับ ซึ่งไม่แน่ใจนะครับว่าเพราะอะไรตัวอย่างเนี่ยมันไม่ได้บอกเราชัดเจนนะครับว่า TVA เนี่ยมาจับตัว Deadpool ไปทำไม แต่ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่มันไปเปลี่ยนเหตุการณ์ต่างๆให้มั่วไปหมดนั่นแหละครับ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของ TVA นะครับที่ใช้ชื่อว่า Paradox เนี่ยเชิญชวนให้เวดมาร่วมงานด้วยครับเพราะว่าเวดวิลสันหรือว่า Deadpool มีความสามารถพิเศษครับ ความสามารถพิเศษที่ว่าก็คือการ break the fourth wall นะครับ ซึ่งนี่อาจจะเป็นครั้งแรกครับ ที่มีตัวละครอื่นๆ รับรู้ถึงความสามารถตัวนี้ของ Deadpool ครับ มีคำพูดอะไรต่างๆ นานาที่น่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนายจะเป็นฮีโร่เหนือฮีโร่ ก่อนที่ตัวละคร Deadpool เองจะบอกว่าฉันคือ Jesus of Marvel ฉันคือพระเจ้าแห่ง Marvel ซึ่งไม่ใช่แค่ save จักรวาล Marvel นะครับ แต่เรื่องราวอาจจะหมายถึงการ save Marvel Cinematic Universe แบบนั้นเลยครับ แล้ว TVA ก็อยากจะให้เวสทำอะไรบางอย่างครับ เราเห็นในจอภาพในฉากนี้ครับ มีตัวละครแล้วก็ฉากต่างๆ จากหนังมาเวลปรากฏมามากมายครับ โดย TVA เนี่ยจะให้เวสรวมทีมซูเปอร์ฮีโร่เพื่อปฏิบัติภารกิจอะไรบางอย่างครับ น่าสนใจนะครับว่าหนังจะเล่ายังไง ให้คนที่ไม่ได้ตามซีรีส์โลกิเนี่ยรู้เรื่อง ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่เล่าเรื่องซ้ำซากให้คนที่ดูโลกิแล้วเบื่อนะครับ
Your little cinematic universe?
ในตัวอย่างเนี่ยเราเห็นตอนที่ตัวละคร Deadpool ตื่นมาในโลกที่ดูคล้ายๆกับเป็นโลกโบราณครับ มีเขี้ยวสัตว์ขนาดใหญ่ แล้วก็มีร้านอาหารหรูๆอยู่ด้านหลังครับ ตรงเนี่ยน่าสนใจครับ ฉากหิมะตรงนี้ดูแล้วคล้ายๆฉากต้นเรื่องของ Age of Ultron นะครับ ส่วนอีกฉากโผล่มาในฉากที่โลกล่มสลาย แล้วก็มันก็คือฉากเบื้องหลังที่เราเคยเห็นครับ ที่มีโลโก้ของ 20th Century Fox ล้มอยู่ด้านหลังนั่นแหละครับเดาเอานะครับฉากที่ว่าเนี่ยน่าจะเป็น Savage Land หรือว่าดินแดนโลกล้านปีที่มาเวลไม่เคยใช้มาก่อน ซึ่งนักวิเคราะห์บางคนเขาวิเคราะห์นะครับว่าที่ Savage Land ไม่เคยถูกใช้งานใน Marvel Cinematic Universe เลยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ดินแดนที่ว่า Savage Land เนี่ยมันมีบทในการ์ตูน X-Men ครับมันก็เลยอาจจะติดลิขสิทธิ์ชื่อเนี่ยอยู่กับทางของ 20th Century Fox ครับ ตัวละครตัวนี้ดูหน้าเฉยๆเนี่ยอาจจะจำไม่ได้ครับ แต่ถ้าดูซับไตเติลเนี่ยเราจะเห็นว่ามันชื่อว่าไพโรครับ นั่นก็คือตัวละครที่เคยปรากฏตัวใน X-Men นั่นเองครับไพโรคือตัวละครที่ควบคุมไฟได้นั่นเองครับแอรอนสแตนฟอร์ดนะครับเคยรับบทไพโรเนี่ยใน X-Men ภาคที่ 2 แล้วก็ 3 ครับ แกกลับมารับบทตัวละครตัวเดิมครับ ซึ่งใครตามข่าว Deadpool ภาคที่ 3 มาโดยตลอดเนี่ยจะทราบว่าไม่ได้มีแค่ไพโรแน่นอนครับ ในหนังเรื่องนี้จะมีการเอาตัวละครเก่าๆกลับมาเต็มไปหมดเลย มีข่าวว่าจะมีอิเล็กตราของเจนนิเฟอร์การ์เนอร์มาปรากฏตัวนะครับตัวละครที่เคยโผล่มาใน Daredevil นำมาซึ่งทฤษฎีที่ว่า Deadpool อาจจะพาเอาตัวละครที่ตกกระป๋องไปแล้วจากจักรวาลต่างๆ ตัวละครของ Fox เดิม แล้วก็ของ Marvel ที่ไม่เคยได้โผล่ในหนังมาก่อน หรือว่าอาจจะตายไปแล้วมาปรากฏตัวในหนังเรื่องนี้ครับ TVA เนี่ยอาจจะอยากให้ Deadpool เลือกใช้คนจาก universe ที่ไม่ค่อยมีบทครับหรือว่าตัวละครที่ตายไปแล้ว เพื่อไม่ให้การปฏิบัติภารกิจครั้งนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบกับจักรวาลใหญ่ครับนำมาซึ่งข่าวลือว่าในจักรวาลมาเวลหรือว่า Marvel Cinematic Universe เนี่ยฉาก Age of Ultron เนี่ย Deadpool อาจจะไป recruit Quicksilver ก็เป็นไปได้ครับ รวมทั้งไอฉากโลกล่มสลายที่มีโลโก้ของ Fox ล้มอยู่เนี่ยอาจจะเป็นดินแดนที่ตัวละครเก่าๆที่ไม่ได้ถูกใช้งานแล้วของ Fox อาศัยอยู่ก็เป็นไปได้ครับ
Wait! Don't just stand there, you ape. Give me a hand up.
และตัวอย่างหนัง Deadpool and Wolverine ก็ปิดฉากด้วยการปรากฏตัวของ Wolverine นิดหน่อยครับ ดูจากเงา แล้วก็ประกอบกับภาพหลุดที่เคยปรากฏออกมาเนี่ย หลายคนจำได้ครับว่ามันเป็น Wolverine ชุดเหลืองที่เป็นชุดแบบ original จากการ์ตูนนะครับ ซึ่งไอชุดเหลืองดีไซน์เป๊ะๆแบบนี้เนี่ย มันเป็น Wolverine ที่มาจาก X-Men ฉบับแอนิเมชันครับ แล้ว Marvel Cinematic Universe ก็ไม่ได้ใช้แค่ X-Men จากแอนิเมชันแค่ Wolverine ครับ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย Professor X ใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness เนี่ยก็มาจากการ์ตูนครับ Beast หรือว่า Dr. Hank McCoy ที่ปรากฏตัวมาใน Post Credit Scene ของ The Marvels เนี่ยก็มาพร้อมกับชุดนักวิทยาศาสตร์ครับที่ดูเหมือนกับมาจาก X-Men The Animated Series ทั้งหมดครับ สรุปแล้วนะครับตัวอย่างแรกนี้ยังไม่ได้บอกเนื้อหาอะไรออกมาเป็นเรื่องเป็นราวครับ แต่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการล้างไพ่ครั้งยิ่งใหญ่ครับ น่าจะเต็มไปด้วยตัวละครเก่าๆจาก Fox แล้วก็เป็นการเริ่มต้นตัวละครชุด X-Men ของ Marvel Cinematic Universe ครับ เรื่องราวทั้งหมดมันจะไปเกี่ยวข้องเชื่อมโยงและมีความเปลี่ยนแปลงกับจักรวาลใหญ่ของ Marvel Cinematic Universe หรือไม่ หรือจะยังคงเล่าเรื่องสับสนวุ่นวายแต่อยู่ในจักรวาลของ Deadpool เล็กๆของมันอยู่แบบนั้นเหมือนที่ภาค 1 กับภาค 2 เป็น อันนี้ต้องรอติดตามนะครับ เชื่อว่าก่อนหนังเข้าฉายเราน่าจะได้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมครับ และผมจีนวิวไฟเดอร์จะหยิบมาเล่าให้กับทุกคนฟังก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับตัวอย่างหนังที่น่าสนใจเรื่องต่อไป โอ้โห ช่วงนี้ตัวอย่างมีให้ reaction เพียบเลยครับ รอติดตามชมก็แล้วกัน อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Don't just stand there, you ape. Give me a hand up. Nope, I'm actually okay. Thank you very much.